โอเคนะครับตัวนี้มาชมนะครับบีดเดิมนะครับ 1.9 นะครับปี 2021 นะครับ บีดเดิมนะครับ VGS นะครับ ก็ทำเสียงหวานนะครับ เป็นสูตรที่เราลองทดลองทำแล้วนะครับตัวนี้หวานจริงนะครับตัวนี้เป็นท่อหน้าเพาเม้งซังนะครับเครื่อง 1.9 นะครับเม้งซังนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับว่าหวานขนาดไหนนะครับตามมาเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูเบิ้ลแล้วกันนะครับ